ต่อไปนี้คนไทยต้องซื้อสินค้าจากเขมรเข้ามาใช้ โอ้โหนะครับทุกคนครับคำพูดนี้นะครับทุกท่านครับคิดยังไงนะครับ เมื่อเต้ยพลเนี่ยได้ไปเจอคลิปนะฮะของคุณลุงท่านนี้มาอีกแล้วนะครับ ทุกท่านครับเขาออกมาพูดแบบนี้นะครับ ทุกท่านเขาบอกว่าเนี่ยถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่นะครับ คนไทยเนี่ยต้องซื้อสินค้าจากเขมรเข้ามาขายในประเทศไทยนะต้องใช้สินค้าจากเขมรนะครับ โอ้โหนะครับทุกคนครับเขาบอกแต่ก่อนเนี่ยคนเขมรต้องใช้สินค้าไทย แต่อนาคตนะฮะคนไทยต้องใช้สินค้าจากเขมรนะครับ ผมไม่รู้ว่าความคิดแบบนี้เขาเอาส่วนไหนมาคิดนะครับนะเขาคิดได้ยังไงนะครับ ในเมื่อเราอยู่ที่ประเทศไทยนะครับบ่าวเต้ยพลทำงานอยู่ที่ไทยนะครับ เรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ คนไทยมีทุกอย่างครับผมตามห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับ ผมไปเดินซื้อของนะครับ ทุกท่านผมยังไม่เคยเห็นแคมโบเดียนะฮะ ผมไม่เคยเห็นครับนะยี่ห้อแคมโบเดียนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ซอสปรุงแต่งอาหารต่างๆนะครับน้ำมันหอยซีอิ๊วน้ำปลาชูรสนะครับซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำล้วนแต่เป็นของคนไทยนะครับที่ใช้นะครับ ผมยังไม่เคยเห็น ของเขมรเลยฮะ และผมก็อยู่ในครัวนะผมยังไม่เคยปรุงแต่งอาหารแล้วเอาของเขมรให้คนไทยกินเลย แล้วคนไทยจะกล้ากินหรือเปล่าครับสินค้าจากเขมรคือบอกได้พลอยากจะบอกคุณลุงท่านนี้นะเอาความคิดนี้มาจากไหน แล้วสินค้ามาตรฐานหรือเปล่าของเขมรอย.นะฮะคนไทยเขามีนะควบคุมนะครับอาหารการกินของเขาแล้วนะฮะมาตรฐาน ของเขมรนะฮะเข้าประเทศไทยได้หรือเปล่านะครับคุณลุงต้องคิดครับต้องคิดนะครับในเมื่อวันนี้นะครับประเทศไทยมีเพียบพร้อมแล้วมันจะจำเป็นไหมกับคนไทยคนไทยต้องไปซื้อเข้ามาไหมนะคุณลุงพูดหลอกตัวเองใช่ไหมพูดมโนปลอบจิตตัวเองใช่ไหมนะอันนี้บอกแต่พลอยากจะถามจริงๆคนไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างครับมีโรงงานผลิตครับนะมีนี่ครับผมนะสิ่งสำคัญคือมีนี่นะฮะคนไทยมีทุกอย่างครับเดี๋ยวทุกท่านผมจะเปิดคลิปให้ทุกท่านดูนะฮะทุกท่านคิดยังไงนะครับนะผมก็ในความเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะผมเห็นแบบนี้แล้วก็ ไม่เข้าใจคนเขมรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันแล้วทุกท่านคิดยังไงครับผม
ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยนะครับ ถ้าไม่มีคำว่า ประเทศไม่มีศักยภาพอะไรเลย จนก็จน ขอทานครึ่งประเทศ ฉะนั้นคนรวยในประเทศผมเขาคงไม่ทำถึงขนาดนี้หรอกครับ ตอนนี้ สินค้าที่ผลิตเองมีเยอะแยะ ถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่ ผมเชื่อว่า สินค้าในประเทศผมจะไหลเข้าประเทศคุณแน่นอน เพราะว่าเมื่อก่อน ผมใช้ของคุณ แต่ตอนนี้คุณต้องใช้ของผมบ้างนะครับ ตามนั้นนะครับพี่น้อง
นี่แหละครับทุกคนทุกท่านครับ เห็นคลิปวิดีโอกันแล้ว ทุกท่านคิดว่ายังไงครับนะครับ บ่าวเต้ยพลก็อยากจะรู้จังเลยนะครับ คนไหนที่เคยกินที่เคยใช้สินค้าจากประเทศแคนโบเดีย หรือว่าเขมรเนี่ยนะครับ ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกเต้ยพลด้วย เพราะว่าเต้ยพลใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนะครับ เข้าปีที่ 7 ที่ 8 แล้วครับนะฮะ ไปไปมาๆ เนี่ยนะครับ ทุกคนครับ ยังไม่เคยได้ใช้สินค้าจากเขมรนะครับ อันนี้ส่วนตัวครับท่านนะฮะ ส่วนตัวเลยครับผมนะฮะ อยากจะบอกคนเขมรอย่างเลยนะว่า คุณมโนหรือว่าคุณพูดปลอบใจคนเขมรด้วยกันเองนะครับ ในเมื่อคุณบอกว่าคนรวยในเขมรนะ เขามีศักยภาพผลิตสินค้าใช้เองแล้ว ก็ดีใจด้วยครับนะ แต่อยากจะบอกความเป็นจริงให้คนเขมรได้รู้นะว่า ตอนนี้สินค้าเขมรนะฮะ ในประเทศไทยผมยังไม่เคยเห็น แล้วก็ในลาวผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ผมเป็นคนลาวครับผม แล้วผมอยากบอกคนเขมรอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ สินค้าไทย เรื่องมาตรฐาน เรื่อง อย. เรื่องความปลอดภัยนะครับ เขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับ ทุกคนครับ รู้จักไหมนะ คุณลุงรู้จักคำว่าพรีเมียมไหม คือที่ลาวนะฮะ ที่ลาวก็ใช้สินค้าไทยครับทุกคนทุกท่าน ผมอยากจะบอกคนเขมรนะ ผลิตได้ครับ แต่ว่าจะมีปัญญาทำได้แบบคนไทยไหม เอาสินค้าเนี่ยไปขายที่ต่างประเทศเป็นไหมนะฮะ ไม่ใช่ว่ามีสินค้าแล้วจะขาย ขายได้นะครับ จะขายให้ใครใครก็ซื้อนะครับ มันต้องพูดในเรื่องของความสะอาดของมาตรฐานเรื่อง อย. มันได้มาตรฐานประเทศนั้นๆ หรือเปล่า เขาจะอนุญาตให้คุณเอาเข้าไปขายได้หรือเปล่า และคนในประเทศนั้นเขาจะยอมรับสินค้าของคุณหรือเปล่านะครับ แล้วพี่ๆ คนไทยนะฮะที่ดูคลิปบ่าวเต้ยพลนะครับ ทุกคนนะฮะที่รับชมอยู่ตอนนี้นะฮะ ฝากทุกคนนะฮะคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่า คนไหนเคยใช้ของเขมรเคยกินนะฮะผลิตภัณฑ์ของเขมรบ้างในเรื่องของซอสปรุงแต่งอาหารนะครับนะวัตถุดิบนะครับต่างๆนะครับที่พวกท่านเคยกินเคยใช้บอกเต้ยพลหน่อยเพราะเต้ยพลอยู่ที่ไทยก็มานานหลายปีแล้วทุกคนแต่ผมยังไม่เคยกินเคยใช้นะครับ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะฮะส่วนตัวเลยนะครับ ทุกท่าน ผมคิดแบบนี้นะฮะทุกท่านนะฮะ จำเป็นไหมนะฮะจำเป็นไหมคนไทยต้องเอาสินค้าจากเขมรเข้ามาใช้นะครับในเมื่อวันนี้แชมพูสบู่นะฮะยาสระผมนะครับสไลด์นะฮะ ยาสีฟันนะฮะ ทุกอย่างที่ผมใช้ทุกวันนี้ล้วนแต่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะแล้วล้วนแต่ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยทั้งนั้นเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอสปรุงแต่งอาหารเหมือนที่ผมพูดไปนะฮะน้ำมันหอยนะฮะน้ำปลาอย่างนี้นะครับ ทุกท่านซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ นะครับคนไทยนะฮะแบรนด์คนไทยใช้เองผลิตเองนะครับ แล้วมีอันไหนบ้างที่คนไทยต้องไปซื้อจากเขมรนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะถามคนเขมรเหมือนกันนะ เอาความคิดแบบนี้นะฮะมาจากส่วนไหนของร่างกายครับที่คิดได้แบบนี้ที่พูดออกมาแบบนี้ คนไทยต้องซื้อต้องเอามาใช้ ต้องเอาไปกินเหรอของเขมร คนไทยจะกล้ากินไหมต้องพูดแบบนี้ก่อนนะต้องถามคำนี้ก่อนนะฮะ ไปยังคุณลุงเขมรนะครับ คนไทยเขาจะกล้ากินไหมนะผมคนหนึ่งแหละครับ ผมไม่เคยกิน ผมอาจจะไม่กล้ากินนะครับ เพราะผมยังไม่รู้ว่า โรงงานเป็นยังไงผลิตที่ไหน อย. นะครับ ใครเป็นคนออกให้นะครับ มาตรฐานนะฮะ ใครเป็นคนรับรองนะครับ ไม่เหมือนประเทศไทยนะ ประเทศไทยมีหน่วยงานนะครับ มีหน่วยงานที่ต้องดูแลตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ มาตรฐานมันต้องได้ขนาดไหน ถึงจะเอามาวางขายได้นะครับ คนไทยเขามีครับ มีหน่วยงานที่ดูแล ส่วนประเทศเขมรครับ มีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ เอาแน่ๆ ไปขายที่ประเทศลาวได้ก่อนนะฮะ นำเข้าประเทศลาวได้ไหม ขายที่ลาวได้ไหม คนลาวจะกินจะใช้ไหมนะ ถ้าไม่เชื่อนะครับ เขมรไม่เชื่อ เชิญไปดูฮะที่ประเทศลาว สินค้าจากประเทศไทยผมบอกได้เลย 99.9% ไทยล้วนๆนะฮะ นะ ไทยล้วนๆนะครับ แล้วคนไทยน่ะ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีความคิดครับผมนะ ก่อนที่เขาจะกินจะใช้อะไร เขาต้องรู้รายละเอียดนะฮะว่ามาจากไหน โปรดักต์นี้มาจากไหนนะครับ คนไทยเป็นคนแบบนี้ครับ แน่นอนครับ คนที่มีความรู้แน่นอนต้องรู้เรื่องละเอียดเรื่องอาหารการกินครับ เขาไม่กินซี้ซั้วนะครับ คนเขมรต้องรู้นะ เขาไม่กินซี้ซั้วนะครับ นะ แตกต่างจากประเทศเขมรนะครับ ส่วนเขมรเนี่ยคนไทยเอาอะไรไปขายก็ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เอาหมดครับ ซื้อหมดนะครับ ขนาดมาม่านะฮะ มาม่าน่ะ ผมเห็นทหารบางคนนะแย่งกันกินนะ นะฮะ แย่งกันกินครับนะ นี่แหละครับคือข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเขมรนะครับ อันนี้บ่าวเต้ยพลก็งงนะฮะ งงกับคำพูดของคุณลุงเขมรท่านนี้นะครับ ว่าไม่รู้ว่าความคิดที่ความมั่นหน้ามั่นโหนก มั่นอกมั่นใจแบบนี้เอามาจากไหนนะครับ ถ้าด่านเปิดเนี่ย คนไทยต้องรีบซื้อสินค้าจากเขมรเข้ามาที่ประเทศไทยนะฮะ ซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะเจ๊งหรือเปล่า มันจะขาดทุนหรือเปล่า ใครจะซื้อกินหรือเปล่านะ อันนี้คือคำถามครับ ใครจะกินใครจะใช้นะครับ คนไทยก็จะรู้ไหมว่าต้องกินยังไงสินค้าเขมร ในเมื่อวันนี้นะครับ คนไทยมีทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องวัตถุดิบที่ต้องมาปรุงแต่งอาหาร ในเรื่องของซอสของอะไร คนไทยมีทุกอย่างครับ มีโรงงานนะฮะ คนไทยมีนี่นะฮะ เนี่ยนะครับ ไม่ใช่หมวกครับ อยู่ข้างในหมวกนะครับ ไม่ใช่หัวครับ อยู่ข้างในกะโหลกอีกทีหนึ่งนะครับ คนเขมรนะ รู้เรื่องนะ ที่ผมนำเสนอ ที่ผมพูด ผมอยากจะพูดมากกว่านี้นะครับ ทุกท่านครับนะ ผมอยากอธิบายให้คนเขมรเข้าใจจังเลยนะครับ ว่าเขากำลังปลอบหัวใจตัวเองหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดมานะครับ ทุกท่าน ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ กับคลิปวิดีโอของคุณลุงท่านนี้นะฮะ ที่บอกว่าคนไทยต้องซื้อสินค้าจากเขมรเข้ามาขายที่ประเทศไทยนะครับ ผมบอกได้คำเดียวนะ ประเทศไทยมีแต่ทำและผลิตและส่งออกไปทั่วโลกครับ นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ทุกท่านคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผมนะ บอกได้คำเดียวครับ คนลาวแบบผมกินสินค้าไทยครับผม ไม่กินแน่นอนสินค้าเขมรครับ แต่เล็กจนโตครับ ไม่เชื่อไปดูที่บ้านผม ชูรสทุกวันนี้ที่แม่ผมกิน ก็ยังกินของไทยครับทุกคนครับ สำบายดีครับ สวัสดีครับ